สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับพอดีหิวน้ำคอแห้งครับ หลังจากที่ผมซื้อแก้ววันนี้มานะครับ ใบละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ที่เซเว่น เขาจะให้เป็นคูปองมา แบบนี้นะครับ นี่ คูปอง เติมเครื่องดื่มครั้งต่อไปจำนวน ยี่สิบใบได้มายี่สิบใบเลยนะครับใบละสิบห้าบาทก็คือเราเอาต้องเอาถ้วยเนี่ยนะครับ แก้วเนี่ยแก้วคิตตี้เนี่ย ไปที่เซเว่นสาขาที่ร่วมรายการนะครับแล้วก็เอาคูปองเนี่ยไปยื่นก็เติมกาแก้วใหญ่ได้ เติมใส่แก้วนี้นะครับ มันจะถูกกว่าเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่รู้ว่าราคาจริงอ่ะ อาจจะยี่สิบสอง ยี่สิบแปดหรือเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่แก้วสวยน่ารักมากครับนี่ดูนะครับเดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูนะครับ เนี่ยครับมีหลอดด้วยนะครับหลอดจะเป็นหลอดสีฟ้า แล้วก็แก้วคุณภาพดีครับพลาสติกแข็งแรงมาก แล้วก็หัว หัวคิตตี้เนี่ยนะครับ น่ารักน่ารักแบบนี้แหละครับ ใส่เข้าไปนะนี่มือเดียวยากหน่อยนะครับ อ่ะปิดเข้าไปอย่างเงี้ยได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเซเว่นกันครับไปซื้อกันครับเติมแล้วนะครับ แก้วคิตตี้ผมสรุปก็คืออย่างนี้ครับมันจะไปมันจะประหยัดไปเจ็ดบาทเพราะว่าปกติไซส์ ยี่สิบสองออนซ์เนี่ย มัน มันแข็งนะครับแล้วก็เติมโค้กนะครับ ปกติยี่สิบสองออนซ์เนี่ยมันยี่สิบสองบาทแต่พอเราซื้อแก้วเนี่ย มันจะเหลือแค่สิบห้าบาท เหลือแค่สิบห้าบาทก็ประหยัดไปเจ็ดบาทนะครับ ใส่ใส่ เติมให้เต็มนะครับ เขย่านิดนึงครับความโลภไม่เคย ไม่เคยหายครับ <laughs> นี่ฮะเราก็ปิดฝา ที่อย่างนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองดูนะครับ แค่นี้เองฮะแล้วก็เอาคูปอง สิบห้าบาท จากปกติยี่สิบสอง นี่นะไซส์นี้ครับถ้าไซส์ใหญ่มันยี่สิบแปด นะครับแล้วก็ไปชำระเงินได้เลยครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ มาดูดกินอร่อยๆแบบนี้แหละครับ อืม เยี่ยมครับ ใครอยากลองก็ลองดูนะครับ